ตอนที่ สามพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เลือดไม่ซึม เฟิงจิวมองกระจกปากว่าในมือ แววตาวูบไหวนางเพียงรู้สึกว่าถือกระจก ปากว่าไว้ในมือแล้ว ฝ่ามือร้อนวูบวาบอยู่บ้างจึงกล่าวว่าก็ได้ ข้าจะเก็บมันไว้ขอเพียงเจ้าป่าวประกาศให้คนพวกนั้นรู้ว่ากระจกอันนี้อยู่ในมือข้าแล้วก็พอ ครั้นฟังจบ อีเฉิงเต๋อลุกขึ้นยืนประสานมือคารวะพวกเขาครั้งหนึ่ง ขอบคุณท่านหลิงฮูยินหนิง เขาคิดว่าด้วยพลังของพวกเขาสองคนน่าจะไม่ต้องหวาดกลัวคนพวกนั้นกระมัง เช่นนั้นข้าขอตัวก่อนแล้ว ทั้งสองท่านรีบพักผ่อนเถอะ เขาพูดแล้วหมุนกายจากไป หลังจากเขาจากไปแล้วเฟิงจิวหยิบกระจกปากว่าตะวันจันทราส่องไปทางเซวียนหยวนมั่วเจ๋อกระจกอันนี้แปลกอยู่บ้าง ข้าถือไว้ในมือแล้ว ร้อนฝ่ามือเล็กๆ เมื่อได้ยินดังนั้นเซียนหยวนมั่วเจ๋อกล่าวว่าเช่นนั้นเจ้าลองหยดเลือดให้มันรับเป็นเจ้านาย ดูสิว่าใช่ของวิเศษอะไรหรือไม่ อืม นางตอบรับเสียงหนึ่งบีบเลือดหยดหนึ่งออกมาจากปลายนิ้วทว่าเลือดหยดนั้นกลับไม่ซึมเข้าไปบนกระจกปากว่า จึงอดแปลกใจไม่ได้ นี่น่าจะไม่ใช่ของวิเศษกระมังยายหยดเลือดแล้วไม่รับเป็นเจ้าของอีกเซียนหยวนมั่วเจ๋อรับมามองคราหนึ่ง เลือดหยดไม่ซึมหายไปอย่างแท้จริง เขาพิจารณาแล้วไม่รู้สึกว่ากระจกปากว่ามีอะไรพิเศษ พลันกล่าวว่า เก็บไว้ก่อนเถอะหลังจากนี้ค่อยพิจารณาไปได้ นางพูดแล้วค่อยเก็บกระจกปากว่าอันนั้นเข้าไปในห้วงมิติจากนั้น นางมองสีท้องฟ้าคืนนี้พักที่นี่ก่อนเถอะพรุ่งนี้พวกเราค่อยไปกันตอนฟ้าสาง หลังจากตัดสินใจแล้วสองคนกลับไปพักผ่อนในห้องส่วนข้างนอกจวนนั้น พอผู้อาวุโสยางมาไล่คนพวกนั้นจึงทยอยสลายตัวกันแล้ว เนื่องจากรู้สึกเสียใจที่คำพูดของเขาเมื่อตอนกลางวันชักนำคนพวกนี้มา เขาจึงเข้ามาในจวนเดิมอยากไปพบสตรีนางนั้น แต่คิดแล้วก็ไม่ได้ไปหาเพียงไปพบผู้นำตระกูลอีที่โถงใหญ่ ผู้หญิงหลิงรู้เรื่องราวเอะอะข้างนอกแล้วหรือ ผู้โสยางถามบนใบหน้ามีความไม่สบายใจอยู่หลายส่วนรู้แล้ว ผู้นำตระกูลอียิ้มรับนั่น ผู้โสยางอยากพูดแต่กลับไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีเห็นดังนั้นแล้ว ผู้นำตระกูลอียิ้มว่าผู้โสยางไม่ต้องกังวล คนข้างนอกไม่ได้สร้างความรบกวนให้กับฮูหยินหลิง นางไม่ได้สนใจพวกเขาอีกทั้งเข้านอนตั้งแต่หัววันแล้ว ผู้โสยางฟังแล้วผ่อนลมหายใจออกมาเช่นนั้นก็ดี เขาลุกขึ้นยืนกล่าวว่าในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าขอตัวกลับก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าข้าจะมาอีก ข้ามีธุระอยากพูดกับฮูหยินหลิงผู้นั้นหน่อย ว่าแล้วเขาไม่สนใจว่าผู้นำตระกูลอีจะพูดอะไรอีกหมุนกายเดินออกไปทันที ผู้นำตระกูลอีอ้าปากสุดท้ายเลือกไม่พูดอะไรออกไป แค่ถอนหายใจเบาๆเสียงหนึ่งพลางมองส่งเขาจากไป เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นตอนฟ้ายังไม่สว่างดีเซียนหยวนเมื่อเจอกับเฟิ่งจิวจากไปอย่างเงียบๆแม้แต่คนในจวนตระกูลอีก็ไม่รู้ตัวพอผู้นำตระกูลอีรู้ว่าพวกเขาจะจากไปจึงมาดูว่าพวกเขาตื่นแล้วหรือยังตั้งแต่เช้าตรู่อยากเชิญพวกเขากินอาหารเช้าก่อนค่อยไปคิดไม่ถึงเลยว่า มาถึงเดือนแล้วกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ข้างใน ตอนผู้โสยางมาที่ตระกูลอีก็เป็นช่วงปลายยามเชิญแล้ว เขาเข้ามาในโถงใหญ่จนตระกูลอีแล้วถามว่าเหตุใดข้าได้ยินข้างนอกพูดกันว่าฮูหยินหลิงไปแล้วแถมเจ้ายังมอบของล้ำค่าที่ตกทอดกันในตระกูลให้นางไปด้วยหรือ ผู้นำตระกูลนี้ในตำแหน่งประธานกำลังดื่มชาพูดธุระกับคนในจวนสองสามคนตอนนี้ได้ยินแล้วจึงหันให้พวกเขาออกไป จากนั้นลุกขึ้นต้อนรับผู้โสยางด้วยรอยยิ้มผู้โสยางอรุณสวัสดิ์เชิญนั่งเถอะ ฮูหยินหลิงผู้นั้นไปแล้วจริงหรือผู้โสยางทำเสียงเจอความร้อนใจอีกทั้ง หัวเสียอยู่บ้างตอนที่ สามพันห้าร้อยสามสิบ คิดคำหนึ่งผู้นำตระกูลอียิ้มพลางเดินไปข้างหน้าไปแล้วข้าเพิ่งรู้เมื่อเช้านี้ว่าพวกเขาไปแล้วคันฟังจบผู้โสยางมุ่นคิ้วคุ้นคิดเนิ่นนานแล้วค่อยถามพวกเขาบอกหรือไม่ว่าจะไปที่ไหนหรือจะกลับมาที่นี่เมื่อไหร่เออ ผู้นำตระกูลอีชะงักไปเล็กน้อยยิ้มว่า พวกเขาไม่ได้บอกข้างนอกพูดกันว่าจะมอบของให้พวกเขาด้วยเป็นความจริงหรือผู้โสยางหลีตามองเขาพลางถามใช่ผู้นำตระกูลอีพยักหน้าเมื่อคืนข้ามอบของให้พวกเขาอย่างไรเสีย ของนั่นอยู่ในบ้านข้าก็มีแต่นำพาเรื่องร้ายๆมาให้ ถ้าว่าอยู่ในมือท่านหลิงกับฮูหยินหลิงคนทั่วไปอยากได้คงไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นดังนั้นหลังจากข้าตกลงกับฮูหยินหลิงแล้วจึงค่อยมอบของชิ้นนั้นให้นางเมื่อได้ฟังดังนั้นผู้โสยางเงียบไปครู่หนึ่งหลังจากนี้หากพวกเขามาอีกเจ้าจำไว้ว่าต้องบอกข้าเขาพูดแล้วทิ้งป้ายหยกสื่อสารให้เขาชิ้นหนึ่งผู้นำตระกูลอีรับของจากผู้โสยางประหลาดใจเล็กๆกันนั้นก็ยังคงพยักหน้าได้ข้ารู้แล้วอีกด้านหนึ่งเซียนหยวนโม่เจอกับเฟิ่งจิวที่ออกจากตระกูลอีแล้วยังอยู่ในเมืองเพียงแต่ไม่ได้อยู่ใกล้ตระกูลอีซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองกลับเดินเล่นอยู่กันทางทิศตะวันตก ชั้นสองของร้านอาหารสองคนดื่มสุรากินอาหารมองคนเดินถนนขวักไขว่ มองพ่อค้าสองข้างทางตะโกนเรียกลูกค้าชีวิตที่เรียบง่ายทว่าสบายใจเช่นนี้ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมาก หากพบอินเสวียซินแล้วเจ้าคิดจะทำอย่างไรเฟิ่งจิวใช้มือข้างหนึ่งเท้าคาง มองเซียนหยวนโม่เจ๋อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วถามทำให้นางพิการเซียนหยวนโม่เจ๋อกล่าวเสียงเรียบหมุนถ้วยสุราเล่นเบาๆในดวงตาปรากฏความเยือกเย็นอย่างไรเสียนางก็เป็นศิษย์น้องของเจ้าเจ้าจะลงมือได้หรือเฟิงจิวมองเขาอย่างสนอกสนใจพอเห็นว่านางเป็นศิษย์น้องข้าถึงไว้ชีวิตนางหากไม่เช่นนั้นผู้ที่สัมผัสเกล็ดย้อนของเขาแล้วเขาล้วนจะทำให้อีกฝ่ายย่อมอยู่มิสู้ตาย เมื่อฟังจบเฟิงจิวกระตุกยิ้มจิบสุราเล็กน้อยได้ไม่ได้พูดอะไรแค่มองถนนใหญ่ข้างนอกขณะเดียวกันก็ฟังลูกค้าในร้านอาหารสนทนากัน ได้ยินหรือไม่นายท่านตระกูลอีฟื้นแล้วเล่ากันว่าทุกคนใช้หนอนเล่นงานแม้แต่ผู้อาวุโสหยางก็ไม่พบหนอนนี้ กลับเป็นสตรีนางหนึ่งที่ชื่อหูยินดิงช่วยจนฟื้นขึ้นมาได้ เพื่อตอบแทนนางผู้นำตระกูลอีรับปากนางและมอบของล้ำค่าตกทอดในตระกูลเขาให้กับหูยินผู้นี้ เรื่องนี้ถูกเล่ากันตั้งแต่เช้าวันนี้ไม่ใช่แค่นั้นยังเล่ากันว่าวิชาแพทย์ของหูยินลิงผู้นี้เหนือกว่าผู้โสยางอีกผู้โสยางถึงได้ตะโกนเสียงดังว่าฝีมือด้อยกว่าที่หน้าประตูตระกูลอีตั้งสามครั้ง ตั้งแต่เมื่อคืนก็เริ่มมีคนไปดักรอที่หน้าประตูจวนตระกูลอีและอยากประชันฝีมือกับหูยินลิงผู้นั้นไม่ใช่ว่าพบนางแล้วหรือข้าได้ยินมาอีกว่าหูยินลิงผู้นั้นไปแล้วน่าจะออกทางประตูหลังพอประตูหน้ามีคนจับจ้องอยู่ไม่น้อยแต่ไม่มีใครเห็นสตรีออกมาอย่างใด ฮูหยินหลิงผู้นี้เก่งกาจนักแค่ลงมือรักษานายท่านตระกูลอีได้แล้ว นางที่ก่อนหน้านี้ไร้ชื่อเสียงไม่มีใครเคยได้ยินชื่อเอาชนะผู้อาวุโสอย่างใด บัดนี้ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเมืองแล้ว อีกทั้งยังได้ของล้ำค่าตกทอดตระกูลอีอีก พวกเจ้ารู้หรือไม่ข้าได้ยินมาว่า ที่นายท่านตระกูลอีถูกคนเล่นงาน ก็เพราะมีคนจับจ้องของล้ำค่าตกทอดในตระกูลเขา คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะยกมันให้คนอื่นเสียอย่างนั้น เอ๋นั่นไม่เท่ากับมอบความยุ่งยากให้ฮูหยินหลิงผู้นั้นหรือ เป็นเพียงสตรีนางหนึ่งต่อให้เก่งกาจวิชาแพทย์เพียงใด หากมีคนเพ่งเล็งเข้าคาดว่านางคงมีจุดจบเป็นความตายผู้นำตระกูลอีอยากขอบคุณนาง หรือที่จริงแล้วอยากทำร้ายนางกันแน่